การหาผลคูณ จำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลัก การหาผลคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักไม่มีทด ตัวอย่างที่หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณสอง เราจะเขียนการคูณในแนวตั้ง โดยเริ่มคูณในหลักหน่วยนะคะ สองคูณสี่ได้แปด เขียนแปดในหลักหน่วย คูณในหลักสิบ สองคูณสามได้หก เขียนหกในหลักสิบ คูณในหลักร้อย สองคูณสองได้สี่ เขียนสี่ในหลักร้อย คูณในหลักพัน สองคูณหนึ่งได้สอง เขียนสองในหลักพัน ดังนั้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ คูณสอง เท่ากับ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตัวอย่างที่สอง สาม คูณด้วย หนึ่งพันสามร้อยสอง ในข้อนี้เราจะสลับที่ให้ หนึ่งพันสามร้อยสอง เป็นตัวตั้ง และคูณด้วยสามนะคะ เริ่มคูณในหลักหน่วย สาม คูณสอง ได้หก เขียนหกในหลักหน่วย ต่อไปคูณในหลักสิบ สาม คูณศูนย์ ได้ศูนย์ เขียนศูนย์ในหลักสิบ คูณในหลักร้อย นำสามไปคูณกับสาม ได้เก้า เขียนเก้าในหลักร้อย คูณในหลักพัน นำสามคูณกับหนึ่ง ได้สาม เขียนสามในหลักพัน ดังนั้น หนึ่งพันสามร้อยสอง คูณด้วยสาม เท่ากับ สามพันเก้าร้อยหก ต่อไปเป็นการหาผลคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสี่หลักแบบมีทดนะคะ ตัวอย่างที่สาม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม คูณสี่ วิธีทำ เราจะเขียนการคูณในแนวตั้งนะคะ และเริ่มคูณในหลักหน่วย สี่คูณสาม ได้สิบสอง เขียนสองในหลักหน่วย และทดหนึ่งในหลักสิบ ต่อไปนำสี่ไปคูณสองในหลักสิบ สี่คูณสองได้แปด บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็นเก้า เขียนเก้าในหลักสิบ ต่อไปคูณในหลักร้อย นำสี่ไปคูณห้าในหลักร้อย สี่คูณห้าได้ยี่สิบ เขียนศูนย์ และทดสองในหลักพัน คูณในหลักพัน สี่คูณหนึ่งได้สี่ บวกตัวทดอีกสองเป็นหก ดังนั้น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม คูณสี่ ได้เท่ากับ หกพันเก้าสิบสอง ตัวอย่างที่สี่ หก คูณด้วย สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ในข้อนี้นะคะเราจะสลับที่ให้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เป็นตัวตั้งและคูณด้วย หก นะคะ เริ่มคูณในหลักหน่วย หก คูณ เก้า ได้ ห้าสิบสี่ เขียน สี่ ในหลักหน่วย และทด ห้า ในหลักสิบ ต่อไปนำ หก ไปคูณกับ สอง ในหลักสิบนะคะ หก คูณ สอง ได้ สิบสอง บวกตัวทดอีก ห้า เป็น สิบเจ็ด เขียน เจ็ด ในหลักสิบ และทด หนึ่ง ในหลักร้อย คูณในหลักร้อยค่ะ นำ หก คูณกับ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ บวกตัวทดอีก หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า เขียน ห้า ในหลักร้อย ทด สอง ในหลักพัน คูณในหลักพัน หก คูณ สาม ได้ สิบแปด บวกตัวทดอีก สอง เป็น ยี่สิบ เขียน ศูนย์ ในหลักพัน และเขียน สอง ในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ดังนั้น หก คูณด้วย สามพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า เท่ากับ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสี่